อ่ะแตกกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทางอย่างแท้จริงคุณธีรเดชไม่รู้จะวิ่งหนีไปไหนอะค่ะลงน้ำลงไปในนามั่งนะคะหนีเอาตัวรอดกันค่ะนี่คือช่วงเวลาที่กำลังจากหลายฝ่ายที่เขาแสดงตัวเข้าไปจับกลุ่มเนี่ยค่ะแล้วนักพนันทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะโอ้โหหนีกันไปแตกกระเจิงกันชุลมุนเลยนะคะ
ครับ
ทางหลายฝ่ายของจังหวัดมหาสารคามเขาวางแผนเข้าจับกลุ่มนักพนันหลังจากสายข่าวแจ้งมาแล้วว่าจุดนี้มีการเล่นการพนันโอ้วิ่งหนีไปไกลนะคะลัดทุ่งไปเลยค่ะคุณธีรเด้ชทีนี้จากปฏิบัติการบุกปิดล้อมจับกลุ่มบ่อนพนันไก่ชนขนาดใหญ่
ครับ โอ
ตั้งอยู่ที่บริเวณใต้กระท่อมนาจุดนี้ไม่มีเลขที่ค่ะอยู่ที่บ้านนาดีใต้ตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยนะคะทีนี้ทันทีที่เจ้าหน้าที่แสดงตัวนักพนันเกือบร้อยชีวิตนะคะที่วิ่งแตกตื่นกันออกไปคนละทิศคนละทางค่ะ ทางผู้สื่อข่าวของเรารายงานบอกว่าวิ่งล้มลุกคลุกคลานกันแบบไม่คิดชีวิตเลยนะคะบางคนไปซ่อนตัวอยู่ในน้ำก็มี
ครับ
ในบ่อน้ำข้างบ่อนไก่นี่ซ่อนตัวอยู่ในน้ำเลยเอาอย่างนี้กันละกันค่ะแต่ว่าสุดท้ายติดตามจับกุมนักพนันมาได้
เออ
ยี่สิบสาม คนเป็นผู้ชาย ยี่สิบสอง คนเป็นผู้หญิงคนเดียวอายุระหว่าง สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีพร้อมของกลางเป็นไก่ชนเพศผู้สองตัว นาฬิกาบอกเวลาสองเรือนสังเวียนไก่หนึ่งสังเวียนกระดาษโพยราคาต่อรองชนไก่ห้าแผ่นสมุดเขียนโพยราคาต่อรองหนึ่งเล่มปากกาหนึ่งด้ามแล้วก็เงินสดอีกจำนวนหนึ่งแหมละเอียดนะคะใช้อุปกรณ์เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วก็ยังพบรองเท้าค่ะถูกทิ้งเอาไว้บริเวณสนามชนไก่แล้วก็ตกลงไปในน้ำรวมแล้วกว่าเจ็ดสิบคู่
ครับ เออ โอ้โห
วิ่งหนีกันไปแบบใส่รองเท้าไม่ทันนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปพบรถจักรยานยนต์กว่าห้าสิบคันจอดอยู่
อืม
รถยนต์กว่าสามสิบคัน
ฮะ
แหมนับจากจำนวนรถแล้วเชื่อว่ากว่าร้อยคนจริงๆค่ะ
ใช่ฮะคือเบื้องต้นเนี่ย เจ้าหน้าที่นะครับตั้งข้อหาฮะคือหนึ่งร่วมกันกับพวกที่หลบหนีลักลอบเล่นการพนันชนไก่ครับ เพื่อพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตสองคือว่าฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบ ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเรื่องห้ามชุมนุมนะครับการทำกิจกรรมการมั่วสุมพร้อมนำตัวนักพนันทั้งหมดนะฮะ ส่งพนักงานสอบสวนสภ.กันทรวิชัย เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปสังเกตเห็นนะคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบข่าวนี้นะครับเข้ามาดูกันเยอะเลยนะนี่ขนาดว่าปากกาหนึ่งด้ามเนี่ย ยังต้องยึดนะฮะ แล้วก็ไม่พอครับตัวไก่ชนเนี่ยผมเห็นภาพตอนแรกนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมด้วยเหมือนกันเอาไปไว้ที่สอนอนะ คุณชนินบอกว่านี่มันเป็นบ่อนวิ่งนี่นะ วิ่งจริงๆนะฮะ
หมายถึงนักพนันวิ่ง
นักพนันวิ่งกันจริงๆครับ
อ๋อนี่ค่ะจุดที่เขาทำเป็นบ่อนพนันไก่ชนนี่ไงตอนที่ไปยึดนาฬิกานะคะ
เออ ครับ
เป็นสถานที่ต้องเปิดโล่งหน่อย
เออ
เพราะว่าไก่ชนนะเนาะจะไปลักลอบเล่นเหมือนการพนันชนิดอื่นๆที่ว่าไปลักลอบเล่นกันอยู่ในบ้านในอาคารก็คงจะไม่ได้
ครับ โอ้ เนี่ย
เนี่ยค่ะติดตามหา
หลักฐาน เขาเรียกว่าหลักฐานคาตา
ก็ อุตส่าห์เก็บรองเท้าได้นะ
กองไว้อยู่ที่พื้น อืม
ทั้งบนดินทั้งตรงบ่อนแล้วก็ในน้ำ
นี่ นี่ฮะ
รวมแล้วเจ็ดสิบคู่คือพยายามจะนับคนส่วนอันนี้เนี่ยแหมจะเรียกว่าอะไรอะ
คู่นี้เลย <laughs> ที่ว่าเอาไปตีกันนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยคือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรวมถึงนะครับกำลังหลายฝ่าย เราต้องชื่นชมนะฮะ แล้วก็สายข่าวด้วยนะครับที่แม่เงียบกริบจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่ากำลังขนาดนี้นะครับไม่ธรรมดานะฮะถ้าเกิดว่ามีข่าวหลุดรอดไปแค่นิดเดียวเนี่ย แตกกระเจิงไปตั้งนานละเราจะไม่เห็นภาพแบบนี้เลยถึงบอกว่ามีพนันที่ไหนนะครับ เจ้าหน้าที่ถ้าเกิดว่าเขาได้ข้อมูลมาฮะคุณสามารถไปแจ้งที่ศูนย์ดำรงธรรมก็ได้ แล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการสืบก่อน พอสืบชัดเจนเนี่ยเขาแฝงตัวไปเลยฮะนี่ฮะพอแฝงตัวไปแบบนี้ครับแตกกระเจิงแบบผึ้งแตกรังวิ่งป่าราบครับนี่ฮะคนละทิศคนละทางครับลงน้ำไม่สนใจนี่กลัวแต่จะจมน้ำเหมือนกันนะ
ค่ะคือคนในชุมชนเนี่ยรู้อยู่แล้วล่ะว่าตรงไหนมีบ่อนนะคะก็สามารถแจ้งเข้าไปได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็การกระทำความผิดด้วยการเล่นการพนันจริงๆผิดอยู่แล้วมีการปราบปรามกันอยู่แล้วนะคะหลากหลายฝ่ายฝ่ายปกครองตำรวจทหารเองแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินอยู่แล้วก็มี
ครับ เออ ครับ อืม ครับ
การป้องกันโรค
เออ
ของทางฝ่ายปกครองด้วยก็ถือว่าผิดตามลำดับไปหลายขั้นเลยค่ะคราวนี้
นี่นะฮะที่บอกว่าคนไทยการ์ดตกเห็นไหมฮะเราพยายามบอกตลอดว่าให้สร้างระยะห่างระหว่างสังคมและบุคคลฮะผมสังเกตภาพดูครับไม่เห็นใครสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเลยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเพราะมีคนบอกอ๋อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อวานเองบอลวิ่งเมื่อวานเองวิ่งหนีคนละที่คนละทางฮะคุณธนิชัยสังเกตภาพขนาดนี้ครับว่าเอ๊ะ มีป้ายบอกด้วยนะว่าห้ามเล่นการพนันแต่ว่า แหมเมื่อกี้ภาพที่เห็นนี่ <laughs> แตกลังจริง
ห้ามเล่นการพนันแสดงว่าในพื้นที่รู้อยู่แล้วว่าตรงนี้ชอบมาตั้งบ่อนชนไก่กันเอาป้ายไปติด
ๆโอ้ ครับ ครับ ครับ
หรือว่าเป็นฝ่ายนักพนันเองเอาป้ายมาติดแซวๆอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ นี่ฮะก็ถูกบันทึกไปนะครับมีคดีติดตัวไปนะอ่าเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับคือว่าเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ในอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยฮะเขาถูกผู้ก่อเหตุครับคล้ายกับคนเมาฮะถือมีดเนี่ยเข้ามาข่มขู่ถึงในร้านเลยพร้อมกับมีการท้าทายว่าตำรวจเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเขาได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูภาพที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ เป็นภาพที่ถูกส่งต่อกันนะครับในโลกออนไลน์ฮะ คือมีการโพสต์คลิปวิดีโอแล้วก็ข้อความเตือน โดยในคลิปเนี่ยนะฮะเป็นภาพชายคล้ายกับคนเมาครับ ถือมีดปลายแหลมข่มขู่ชาวบ้านในละแวกนั้น พร้อมกับท้าทายว่าไม่มีใครเนี่ยทำอะไรเขาได้ด้วย จากการตรวจสอบฮะจุดเกิดเหตุนั้นเป็นอู่ซ่อมรถยนต์ครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณหลังสถานีขนส่งอำเภอหล่มสัก แยกพ่อขุนผาเมืองอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นายประสิทธิ์คำพีระอายุ สี่สิบสาม ปีเนี่ย เขาบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นประมาณสองทุ่มกว่าๆครับ ขณะที่กำลังนั่งอยู่ที่บ้านกับครอบครัวนะฮะ ชายคนดังกล่าวนี่ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้าน พร้อมกับถือมีดแล้วก็เดินเข้ามาหาขอยืมเงินหนึ่งร้อยบาท แต่ตนเองไม่ให้ไง จากนั้นเลยมีการโต้เถียงกันเล็กน้อยครับ แล้วชายคนดังกล่าวก็เลยเดินไปขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดที่หน้าร้านค้า ร้องท้าทายว่า ตำรวจไม่สามารถทำอะไรเขาได้ พร้อมกับนั่งสูบยาบ้าอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนใกล้ๆแบบนั้นเลยนะฮะ เอาไปฟังเสียงครับเจ้าของอู่ฮะ
โทรเรียกตำรวจให้เข้ามาจับ
อืม
หรือว่าเอาไปไป อ่าอะไรอะ
สงบสติอารมณ์
สงบ